ผู้ว่าเชียงใหม่ติดตามคดีไฟไหม้บ้านกลางเมืองเชียงใหม่ คร่า 5 ชีวิต หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ขณะที่ตำรวจเร่งตรวจพยานหลักฐานหาสาเหตุที่แท้จริง วันที่ 8 มกราคม 2569 นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าการสอบสวนเหตุเพลิงไหม้บ้านสองชั้นในตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 5 ราย ซึ่งเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน รวมถึงเด็กหญิงฝาแฝดวัย 5 ขวบ สร้างความสลดใจให้กับชุมชนอย่างยิ่ง โดยมีตำรวจ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน และโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เข้าตรวจสอบพื้นที่ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน และโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด เพื่อหาสาเหตุเพลิงไหม้และประเมินความมั่นคงของโครงสร้างอาคาร โดยได้สั่งปิดพื้นที่ชั่วคราวจนกว่าการตรวจสอบจะแล้วเสร็จ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิตทั้ง 5 รายนั้น ไม่ได้ถูกไฟไหม้โดยตรง จึงตั้งข้อสันนิษฐานในเบื้องต้นว่าสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะเกิดจากการขาดอากาศหายใจจากควันไฟ อย่างไรก็ตามสาเหตุที่แท้จริงยังต้องรอผลการตรวจสอบ และสรุปอย่างเป็นทางการจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนารายงาน